ตอนนี้เบาหลีก็ได้เงินจำนวนหนึ่งพี่น้องเนาะนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 เงินใหม่ซ้ำพี่น้องนะ เงินใหม่ซ้ำ เงินเบาหลีได้จำนวนหนึ่งเนาะ พี่น้อง ก็คือเก็บไว้อะไรพี่น้องเนาะ เก็บไว้ให้เฮ็ดภารกิจว่าซั่นซะ เฮ็ดภารกิจบางอย่างเนาะ ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง พื้นโค้งครึ้มฝนหลายพี่น้องเนาะ มื้อนี้เบาหลีก็มา เอ้า มาที่เซโนพี่น้องเอ้ยเนาะ เบาหลีมาเซโนก็คือมื้อนี้เบาหลีมาเอาเงินพี่น้องเนาะ มาเอาเงินอันจากผู้ใหญ่ก็ว่าได้พี่น้องเนาะ ผู้ใหญ่สองท่าน พี่เจียงและก็พี่รัฐพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้อ่านชื่อเพิ่นผิด พี่รัน ที่จริงเพิ่นชื่อพี่รัฐพี่น้องเนาะ พี่รัฐ แล้วล่ะ เบิ่ง เดี๋ยวเบาหลีจอดรถแอบๆ ก่อน มาเอาเงินไปเฮ็ดภารกิจพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกให้เฮ็ดภารกิจ อ่ะ มาเฮ็ดอัน รับเงินไปเฮ็ดภารกิจพี่น้องเนาะ ก็คือเฮ็ดภารกิจอยู่อันเฮือนน้องจ้อยอะไรพี่น้องเนาะ ภารกิจก็คือเงินจำนวน 11,000 บาทพี่น้องเนาะ ก็เอาไว้ซื้อที่ให้น้องจ้อยพี่น้องเนาะ ก็คือประกาศในคลิปนี้เลยเด้อพี่น้องเนาะ เบาหลีตอนนี้มีผู้ใหญ่ซัพพอร์ต เป็นทุนตั้งต้นซื้อที่ดินให้น้อง ตอนนี้ได้ 11,000 บาท เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นก็ช่วยทางด้านซื้อแนวอยู่แนวกิน ซื้ออันเอาเงินไปให้น้องจ้อยใช้โดยเฉพาะเนาะ มื้อนี้ก็ได้รับเงินอีกจำนวน 11,000 บาทนี่ก็สองคนเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็
665,000 ได้บ่เอ้ย ลงแฮงนะ
มาเดี๋ยวบ่แลกได้บัดนี้ 665,000 บัดนี้แฮง
665,000
ฮะ
ลงแถเงินนะ
นับแล้ว เสียดายเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลงแฮงเงินนะ
บ่ มันเรทต่ำกว่าธนาคารตอนนี้ ตอนแรกยัง 70 อยู่ซ้ำเลย ก็คือเบาหลีได้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปก็ได้พี่น้อง มันตันทางเพิ่น เอา ตอนนี้เบาหลีก็ได้เงินจำนวน 11,000 บาทพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็ได้เสียอัน นั่นเอาพี่น้องเนาะ เสียเงินเอา ว่าซั่นซะ อยากได้เงินบาทแล้วเฮาก็เสียเงินเอาให้มันได้เต็มมันนะพี่น้อง ให้มันได้เต็มเนาะ บ่าวลี่ก็เลยเสียเงินเอาไว้จั่งได้เต็ม เพราะว่าซื้อที่ซื้อหยังนี่เฮาก็ต้องใช้เป็นเงินบาทพี่น้องเนาะ ก็คือบ่าวลี่มีจำนวนนี้แล้วนี่ก็เป็นเงินของทางผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะ ที่นั่น เงินส่วนนี้นี่บ่าวลี่สิบ่มอบให้น้องจ้อยพี่น้องเอ้ย ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบ่ได้ให้มอบ และก็บ่ให้มอบอีกให้น้องจ้อย เพราะว่าน้องจ้อยนี่เป็นคนหนึ่ง ย่านลาวฮักษาเงินบ่กุ้มนะ เพิ่นว่านะพี่น้อง ย่านฮักษาเงินบ่กุ้มบ่คุ้ม ว่าซั่นซะ ตอนนี้เงินลาวนำลาวนี่ก็หลายแฮงแล้วเด้พี่น้องเนาะ เงินนำน้องจ้อยนี่ค่อนข้างจะหลายล้านกีบเติบแล้ว บ่าวลี่สังเกตนี่ เห็นนี่ ก็เลย บ่าวลี่ก็เลยเก็บเงินไว้ ถ้า FC ท่านใดที่ว่าอยากร่วมทุนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ละ 500 ผู้ละ 1,000 จะยินดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาตื้มใส่กัน ตอนนี้ก็เฮากำลังได้ 11,000 ว่าซั่นซะ เพิ่นฝากมาเป็นทุนตั้งต้นสักก้อนพี่น้อง บ่าวลี่ก็ทำที่สุดนั่นแหละพี่น้องเนาะ ทำดีที่สุด ทำที่ทำได้เนาะพี่น้อง อ๋อ แต่น่าสงสารน้องจ้อยนำ มื้อนี้ก็มากับศรีภรรยาบ่าวลี่ เป็นไข้ก็สิเอาศรีภรรยามานำนี่ หลังจากบ่ได้นอนมื้อหนึ่ง วานนี่ละลุยงานเบิดมื้อแล้ว ตื่นมาแล้วเป็นไข้ ฉีดยาสองเข็มเนี่ยพี่น้อง ฉีดยาสองเข็ม ดีแต่พ่อฉีดยาให้ ฉีดยาเป็นแพทย์ละเลย เฮาก็เลยบ่เบิดหลาย
เอาสิไปหาแต่สุนทร
เอ้า ไปทางไหนจ้ะ มันก็อยู่ทางเลข 10 พุ้นได๋
เออ
จะหลงบ่
สบายดีเนาะ อ้าว แม่นติ คนเรามาไปฝุ่นเลยนะ
บ้านเดียวกันกับอันน้องจ้อย สบายดี
บ้านเดียวกันอยู่หรอก ข้อยคิดว่าไปทางฝุ่นเลยหั้นนะ กลายไปเลยหั้นนะ ไปลงทางแหละ โอ้
อ่ะ พี่น้องเนาะ จังใดก็
สาวหนามาเลย
สมทบ สมทบกันได้เด้อพี่น้องเนาะ ผู้ละเล็กผู้ละน้อย ตอนนี้กับพี่เจียงแล้วกับพี่อันลัดพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่ลัดแล้วก็ซอยอยู่ได้พี่น้องเนาะ ซอยไปทางบ่าวเวียงไซพร้อมเพิ่นว่า ซอยไปทางบ่าวเวียงไซก็ซอยเพิ่นว่านะ มันแบบว่าคนไปตายอีต้นนั้นหลายพี่น้องเนาะ บ่ติได้แต่ละคนนะ อ๋อ ที่จะก็คือมาแจ้งข่าวนี่แหละพี่น้องเนาะ บ่าวลิกอะ ฝนก็สิตกอีก แล้วก็บ่าวลิมีเงินจากพี่รัฐเนาะ อันจากพี่รัฐใน 500 บาทเนาะ 500 บาท ก็บ่าวลิแลกเงินเป็นเงินกีบไปแหละ มันหักมันหยังก็สิเหลือหว่าง 300,000 พี่น้องเนาะ 300,000 หน่อยๆ 310,000 สิไปมอบให้ทางด้านน้องถ้วยทองเนาะ เงิน 300,000 นี่ มานี่เพิ่นว่าอยากให้น้องถ้วยทองมีกำลังใจ มีกำลังใจ เพราะว่าเห็นน้องถ้วยทองอยู่กับน้องจ้อยในมื้อนั้น มื้อที่พ่อน้องเพิ่นเสียเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็รู้สึกเอ็นดูนะ เอ็นดูน้องถ้วยทอง น้องถ้วยทองนี่เป็นน้องของน้องสายหล้าเด้พี่น้อง เป็นลูกของอันลุงแก้วเนี่ย ช่างแก้ว ก็ชื่นชมเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ แต่ละคนนั่นน่ะ ชื่นชมเพิ่นอยู่ เดี๋ยวเว้าลี่สิหาບ່ອນຈອດລົດແລ້ວຈັ່ງຊິເວົ້າອີກ. ລົດຫຼາຍມື້ນີ້ເນາະ ຫຼາຍເຕີບເນາະ. ລົດຫຼາຍເຕີບແລ້ວມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຝົນຍິບເນາະ.
ແຕ່ແຄບແຮງ. ຂັບລົດນີ້ຄັນເຮົາບໍ່ລະວັງນີ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາຕ້ອງລະວັງຕົວຕະຫຼອດ. ບ້ານເຮົາຊິຂັບລົດທັງເລນທາງຂວາໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ບ້ານພີ່ນ້ອງຂັບເລນທາງໃດເນາະ ບ້ານພີ່ນ້ອງ?
ປະເທດໄທເພິ່ນຂັບລົດເລນຊ້າຍຕິ?
ແມ່ນບໍ່?
ຫຼືເລນໃດຊະ?
ເລນຊ້າຍ.
ລົດເຮົານີ້ຂັບເຂົ້າໄທໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ອ້າວ ກໍຄືຢູ່ຂ້າງດຽວກັນເບິດ ພວງມາໄລຂອງຜູ້ໃດກໍໄດ້.
ຢູ່ພວງມາໄລຢູ່ໄທ ຢູ່ຝັ່ງເຈົ້າ.
ຢູ່ຝັ່ງຂ້ອຍຕິ?
ແມ່ນ.
ແຕ່ຄັນເຮົາໄປຂັບຢູ່ໄທນະ ມັນຖືກຕິ?
ຖືກໄປໄດ
ອ້າວ ເຈົ້າ
ບໍ່ຖືກ ມັນພວງມາໄລມັນກໍຢູ່ພາກເກົ່ານີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນຕ້ອງມີພາສປອດ. ລົດເນີ້ຍ ລົດບໍ່ຍ້າຍພວງເດ້ ລົດເຮົາມັນລົດຍ້າຍພວງ. ລົດສ່ວນມາກ ລົດອັນກະບະນະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິຍ້າຍພວງ ສ່ວນມາກເລີຍແຫຼະ ຂັບໃນຖະໜົນຫົນທາງບ້ານເຮົານະ. ອໍ ໄດ້ງາມເດ ຟອດກັນນະເນາະ. ໄດ້ລົດກະບະຟອດຂ້ອຍ ຖ້າຖືກເລກນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືກລອດຕະລີນີ້ ເບົາລີຊິຊື້ເອົາ. ອັນນີ້ບໍ່ມີໂອກາດດອກ ເລກບໍ່ໄດ້ຊື້ຊ້ຳ ຍັງຢາກຖືກເດ້. ຖືກ.
ຂ້ອຍເຫັນ ຂ້ອຍເຫັນທາງທີ່ເຈົ້າຍ່າງໄປພີພາສາ ຄືຜ່ານໜ້າ ຄືຜ່ານເຮືອນທ້າວສຸນທອນໄປແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ ຮະ ຢູ່ທາງນັ້ນເປັນ
ທາງ ບໍ່ແມ່ນພີພາສາດອກ ທາງໄປຝັງຫັ້ນນະ.
ທາງໄປບ່ອນລາວຕາຍ. ງາມຢູ່ລົດ ຄົນກໍຍິບອີກ ອັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄັນຊິຂີ່ລົດຈັກໄປໄຂ້ແຮງຂຶ້ນ ກໍເລີຍຂີ່ລົດໃຫຍ່ໄປຊະ ໄປກັບເມຍແດ່ ສາວນ້ຳແດ່ ໄປຫາທ້າວສຸນທອນເລີຍ ກໍຊິພາສາວນ້ຳໄປນຳ ໃຫ້ລາວສາວນ້ຳກັບກ້ອງໃຫ້.
จับกล้องไว้แน่ที่ เอาพี่น้องเนาะ บ่าวลีก็ได้เอาเงินมาแล้วเด้อ นี่บ่าวลีสิเอาเงินมาแล้วนี่นะ 11,000 พี่น้องเนาะ 11,000 11,000 บาทพี่น้องเนาะ กะที่ก็น่าจะบ่แพงปานใดพี่น้อง ไปมื้อนี้เดี๋ยวสิถามทางด้านลุงแก้วให้แน่ใจเลยว่าลาวสิแบ่งให้บ่อนใด ถ้าเงินพอแล้วก็สิถามราคาพร้อม บ่าวลียังบ่ได้ฮู้ราคาดอก แต่ว่าเฮาเอามาเป็นทุนตั้งต้นก่อนพี่น้องเนาะ 10,000 เพราะว่า FC เชียร์หลายคนอยากให้บ่าวโอลินี่หาเงิน หาเงินก็คืออยากให้ FC เบิดสู่ผู้สู่คนนั่นแหละช่วยบ่าวโอลิเนาะ ตอนนี้ได้เงินส่ำนี้ก็ถือว่าบ้านเฮามันก็หลายแล้ว ประมาณ 6 ล้านปลายเลยเด้พี่น้องเนาะ 6 ล้านปลายแล้วนี่ เกือบ 7 ล้านพุ่นบ่จัก แต่ว่าบ่าวโอลิบ่แลกเด้อเงินเด้อพี่น้องเด้อ บ่แลกเด้อ บ่าวโอลิสิเก็บไว้กับตัวเองก่อน เงินในส่วนนี้นี่นะเนาะ เก็บไว้กับตัวเองก่อน ถ้า FC ท่านใดที่ว่าอยากซอยสมทบมาเนาะพี่น้องเนาะ สมทบทางด้านเงินคำกำแก้วเนาะ สมทบอยากฝากให้บ่าวโอลิเป็นคนสมทบก็ได้พี่น้องเนาะ ผู้ 500 1,000 ก็ยินดี หรือว่าทางพี่น้องทางเมืองนอกเมืองนาพี่น้องเนาะ FC ทางพี่น้องต่างประเทศก็สามารถติดต่อบ่าวโอลิได้เด้อพี่น้องเนาะ ทางเฟซทางไลน์ที่ขึ้นตอนอยู่ในอินโทรนั่นแหละพี่น้องเนาะ ทางเฟซบุ๊ก แล้วก็ไลน์ แล้วก็เบอร์โทร หรือว่าวอทแอป หรือว่าทางลาวเฮาเอง ถ้ามี FC อยากมาหาน้องจ้อยนี่พี่น้อง อยากมาหาแบบอยากเห็นตัวจริงโลดก็ยินดี บ่าวโอลิยินดีพาไปเบิ่งพี่น้องเนาะ พาไปสอบถามเรื่องการที่อัน เฮาอยากให้ฮู้ว่าทุกข์ยากปากหมองอีหลีบ่นะ อยู่นำกันหั้นนะ คนเฮาอะนะเนาะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าทุกข์ยากปากหมองอีหลีก็จั่งสิได้ซอยถืกนะเนาะ นี่ก็ได้เงินมาแล้วหมื่นกว่าบาทพี่น้องเนาะ หมื่นน้อยๆ 11,000 เนาะ ก็คือบ่าวโอลิก็สิใส่ถุงไว้ก่อน แล้วก็ฮอดมื้อใดมื้อหนึ่ง ถ้ามีทีมงานอื่นเนาะพี่น้องที่ไปถ่ายทำ หรือว่าทีมงานเฮาเอง ถ้าท่านใดที่ว่าอยากซอยเหลือไปทางทีมงานเฮา หรือว่าซอยบ่าวจอยบ่ บ่าวเวียงไซบ่ บ่าวบอส บ่าวบอยบ่ แบบนี้นะพี่น้องเนาะ หรือว่าทีมงานเขาบ่าวแสนก็ตามพี่น้องเนาะ ที่ซอยเข้ามา แล้วก็จั่งมารวมกันพี่น้องเนาะ จั่งมารวมกัน ที่จั่งซื้อให้น้องเพิ่นพี่น้องเนาะ ซื้อเน้นที่นี่ก็ซื้อให้มันเป็นชื่อของน้องเลย แล้วก็ทรัพย์สินของน้องเลยพี่น้องเนาะ ซื้อเป็นชื่อของน้องเองพี่น้อง น้องเพิ่นนี่บ่มีปกครองที่ตายตัวก็ว่าได้พี่น้องเนาะ ใจหนึ่งก็ FC อยากให้อยู่กับอันลุงแก้วเนาะ ลุงแก้วให้เป็นพ่อบุญธรรมน้องหั้นนะเนาะ แต่ว่าก็เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ เบิ่งก่อน ถ้าอันเบาลิเอาไปให้น้องถือไว้นี่ หรือว่าให้ไผถือไว้ก็ตามพี่น้องเนาะ สิผิดจุดประสงค์เพิ่น เมื่อวานนี้พี่น้องเนาะ ที่เบาลิเอาเงินไปให้น้องอันจ้อยเนาะ ให้กับมือเพิ่นเลยน่ะ ทาง FC บางท่านเพิ่นก็ยังอันแนะนำเบาลิอยู่ว่า คือบ่ให้กับอันพ่อช่างแก้วไว้ คือให้น้องจ้อย อันนี้ก็เบาลิลงความเห็นได้พี่น้องเนาะ ตามที่เบาลิได้คุยกับผู้ใหญ่นะ เพิ่นให้ฮอดให้ถึงมือเด้ ให้ฮอดให้ถึงมือทางด้านน้องจ้อยเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าสิให้ผู้นั้นฝากผู้นั้นผู้นี้ไว้ ก็เรื่องเก็บไว้บ่เก็บไว้แล้วเพิ่นให้กันเองเก็บไว้ก็แล้วแต่เพิ่น แต่ว่าเฮาได้ทำหน้าที่ของเฮา ซื้อเครื่องซื้อของไปมอบ แล้วก็เอาเงินส่วนที่เหลือนะมอบให้น้องจ้อย เฮาเฮ็ดส่ำนั้นแล้วก็ถือว่าเสร็จภารกิจเฮาพี่น้องเนาะ เสร็จภารกิจเฮา เรื่องไผสิถือไว้หรือบ่ถือไว้น่ะ อันนั้นก็เบาลิก็บ่ได้อาจก้าวล่วง หรือว่าบ่ได้แม่นว่าสิไปบงการน้องว่าต้องให้ผู้นั้นผู้นี้เก็บไว้ สมมุติว่าน้องเพิ่นอยากให้พ่อช่างแก้วเพิ่นเก็บไว้ แล้วก็ให้เองนะพี่น้องเนาะ แต่น้องเพิ่นก็แม่นเว้าง่ายๆ ก็มีความรู้อยู่พี่น้องแต่ละคนหั้นนะ น้องเพิ่นเนาะ ก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาชีวิตของคนเฮาเนาะ ติดตึกพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ เบาลิก็ยังอันนั้นอยู่ หรือว่าถ้าเป็น FC พี่น้องทางต่างประเทศอยากฝากผู้ละ 20 30 เหรียญ 50 เหรียญก็ได้เด้อพี่น้องเนาะ มาโฮมกันพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ได้เงินจำนวนหนึ่งแล้วเด้ เงินถ้าบ่มีທຶນตั้งต้นนี่ เบาลิคิดว่า FC เพิ่นสิแบบ สมมุติว่า FC เพิ่นมีเงินแบบบ่หลายแบบนี้นะ สมมุติว่าคนไทยเนาะพี่น้อง FC ฝั่งไทย หรือว่า FC ต่างประเทศ เทื่อเพิ่นก็บ่มีเงินหลาย แต่ว่าเพิ่นใจเพิ่นน่ะอยากซอย แล้วเพิ่นบ่ฮู้สิเฮ็ดแนวใด สมมุติว่ามีเงิน 500 1,000 แบบนี้นะ ถ้าบ่มีທຶນตั้งต้นนะ เพิ่นสิบ่กล้าฝากมาไว้ซื้อดินซื้อดอนนะพี่น้อง เพิ่นสิบ่กล้าฝากมา เพราะว่าฝากมามันก็บ่พออยู่แล้ว เว้าเลยก็เลยคิดว่าการที่เฮามีທຶນตั้งต้นแล้ว 10,000 กว่าบาทแบบนี้นะ มันก็สิเป็นการง่าย แบบว่าบ่ให้ FC ใช้โทรศัพท์ คือมีคนโทรเข้ามา หมู่โทรมา บ่ได้เพื่อน
มาได้ มาแล้วบ่
ยัง เฮาไปกับเมียเฮานี่ ไปกับ
อยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ
เซโน อยู่ไสเจ้า
อยู่เซโนพุ้
เออ กำลัง
อยู่เฮือนลุงแก้วนี่นะข่อย
กำลังช่อง เห็นบ่ถ้วยทองนะ
ถ้วยทอง เออ ท่านนำมาแต่จากคลินิกบ่ เพิ่นว่าไปคลินิก
ข้อยสิเอาเงินไปให้ลาว 300,000 เจ้าอยู่กับไผนะ ไผไปนำเจ้ามื้อนี้
อยู่กับลุงแก้วนะ ข้อยไปผู้เดียว ข้อยมาผู้เดียว
เออ
บ่ได้มีคนแน่มื้อนี้นะ บ่ได้มีคนมา
เขาบ่าวซิดก็บ่ได้ไปบ่
บ่ลุงแก้วว่าสิมาอยู่หักคือยังบ่เห็นเรา อ๋อสิมา
สบายดี
ยังบ่ได้เห็น
สบายดี FC ก่อนนี่นะ ข่อยอัดคลิป
FC แห่งอีก
ข่อยอัดคลิปอันอยู่แล้วเจ้าโทรมาเครื่องนี้พอดีเด้
อ๋อโดยสบายดีเด้อ
โอเคโอเคเดี๋ยวจังหน่อยไปเด้อเพื่อนเด้อ
โอเคโอเค
โอเคเพื่อน บ่าวเวียงไซพี่น้องเนาะ บ่าวเวียงไซใจเกินร้อยนั่นแหละ หมู่คู่ทีมงานแต่ละคนนี่ ถ้าไปน้ำกันแล้วก็ฮักแพงกันเป็นหมู่กันพี่น้องเนาะ แบบเพิ่นไปก่อนมื้อนี้เพิ่นโทรหาเบ้าลี่อยู่แต่ว่าเพิ่นเบ้าลี่ลุกบ่ทันได้พวกหนึ่งยังบ่ได้ซักยาพี่น้องเนาะตอนเพิ่นโทรหานะ แล้วซักยาก็เลยดีไข้แน่ก็เลยออกมาได้แล้วก็มาหาเงินในส่วนนี้ แล้วก็สิเอาเมื่อเก็บไว้อยู่เฮือนพุ่นละพี่น้องเนาะเก็บไว้อยู่เฮือนพุ่นละ เพราะว่า เฮาก็ สิเก็บไว้ให้รักษาไว้ให้ดีที่สุดจนฮอดมือนั่นพุ่นละแล้วก็จะไปปรึกษาทางด้านทีมงานก็คือบ่าวเวียงไซบ่าวพ่อแพทย์น้อยพ่ออันบ่าวบอสอัน ทีมงานเฮาเองนะพี่น้องเนาะว่า สิ หางบมาได้บ่สิพอช่วยน้องซื้อที่และละปลูกเฮือนปลูกซานให้น้องถ้ามี FC ผู้ใหญ่ใจดีใจร้อยปลูกเฮือนปลูกซานให้น้องจักทำเพื่อนน้องไอเดียนี่ก็ได้นะพี่น้องเนาะพอได้ให้น้องได้อยู่หรือว่าเอาเสา8-9ต้นคือเฮือนน้องแดงกำลังสิบุกนี่นะเป็นไปได้บ่นะตอนนั้นก็เนาะ เงินตอนนี้น่ะลงแฮงเด้อพี่น้องเนาะ เงินตอนนี้น่ะลงแฮง 1,000 ต่อ 665,000 แม่นบ่ สาวน้ำ
แม่นก็ไปแลกมาแล้ว ลงแห้งเพิ่นว่าแบบว่า เงินลงแห้งคนก็พากันแห่ไปขายทองอึกทึกเขาเว้ากันในหาดนะ ว่าสิไปซื้อทองขายทอง
ไม่ได้ไปเนาะ 2,000 เบาลีแล้วถอนเอาเงินมากี่นี่ถอนออกมาแล้วก็ 2,000 เบาลีก็ถอนออกมาไว้ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อนมซื้อหยังให้ลูกก็ได้ เงินเดือน YouTube ก็ได้บ่หลายคือว่าอะไรพี่น้องเนาะเบาลีกับสาวน้ำก็ได้50 เหรียญ <laughs> ได้50 เหรียญก็ได้1,000 ปลายพี่น้องแล้วก็เบาลีก็ได้200 เหรียญ200 ปลาย เสียภาษียังประมาณ10,000เอ้ยฮอดบ่ ว่าได้เงิน8-9 พันนี่พี่น้องเนาะพอตั้งแต่อันนั้นเอารุ่นใหญ่ไปก็เอาไปได้อยู่บางมื้อพี่น้องเนาะแต่ว่าบางมื้อเขาก็บ่ได้เอาไปมีน้ำมันเติมพี่น้องว่าความซื่อสัตย์จากเบาลีนะ บ่แม่นดอกว่าเบาลีบ่อยากเอาไปนะอยากเอาไปอยู่เวลาเขาแก้เครื่องแก้ของนะแต่ว่าเขาบ่มีน้ำมันเติม พี่น้องเนาะ เอ้าพี่น้องเนาะจังไดก็ทั้งเบาลีก็สิได้ เดินทางต่อพี่น้องเนาะ เดินทางนี่ก็มื้อนี้ว่าสิไปเอาเงินไปให้น้องอันถ้วยทองพี่น้อง น้องถ้วยทอง ลูกลุงแก้วเด้ ผู้น้อยๆ หยองๆ นะ แล้วก็สิไปแจ้งข่าวให้น้องจ้อยฮับฮู้ว่าตอนนี้ทางเบาลิได้เงินนำผู้ใหญ่ใจดีมาจำนวนหนึ่งแล้ว เตรียมสิไว้เก็บไว้เป็นทุนตั้งต้น ซื้อที่ซื้อหยังให้น้องเพิ่นหั้นนะ ถ้าทีมงานใดหรือว่ายูทูบเบอร์ท่านใดที่ว่ามีงบประมาณเพิ่มก็ติดต่อเบาลิมาได้พี่น้องเนาะ ผู้พันสองพันก็เดี๋ยวเบาลิสิเป็นอันคนถือไว้ก็ได้พี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้อง หรือว่าถ้า FC ยูทูบเบอร์ท่านใดที่ว่าฮอดมื้อซื้อมื้อหยัง เฮาจั่งเอามารวมกันก็ได้ แต่ว่าให้เฮาได้คุยกันว่า เออ นำเจ้ามีเท่านั้นเด้อ นำข่อยมีเท่านี้เด้อ แล้วก็มื้อซื้อเฮาจั่งมาโฮมกัน แล้วเฮาจั่งไปซื้อทีเดียว มันก็ต่างคนต่างอันทำงานร่วมกัน ว่าซั่นซะ ฮักแพงกันหั้นนะ ยูทูบเบอร์แต่ละท่านเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้นำพี่น้องเนาะ เงินนี่เอาเป็นเงินบาทดีที่สุดพี่น้องเนาะ ตอนนี้เอาเป็นเงินบาทดีที่สุด ราคาหยังก็ตามสิ่งที่มันใหญ่ แบบรถแบบรางก็อย่า เป็นเงินบาทดีที่สุด เพิ่นสิไล่เป็นเงินบาท เพิ่นบ่ได้ไล่เป็นเงินกีบนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แจ้งไว้นำเด้อพี่น้องเนาะ แจ้งไว้นำ FC เบิดสู่ผู้สู่คนนี่แหละ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เบาลิแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้สาวน้ำพร้อม เอ้า สาวน้ำ อยู่อัน FC สาวน้ำ ถ้าอยากให้สาวน้ำเป็นสะพานบุญซอยซื้อดินให้น้องจ้อยเด้อ ฝากแหน่
ฝากพี่ฝากน้องไว้นำอ้อมอกอ้อมใจเด้อ ถ้าว่าสงสารน้องเพิ่นกะสมทบเข้ามาได้ ผู้ละเล็กละน้อยก็ได้บุญนำกันพี่น้อง เฮาซอยเหลือคนที่เพิ่นขาดเขินจริงๆ หั้นนะพี่น้อง
มันบอกมาหอมเนี่ย
<laughs> คนที่เพิ่นขาดเขิน ถ้าเฮาซอยเหลือก็ถือว่าได้บุญได้พี่น้องเอ้ย สาวน้ำเองกะคนผู้หนึ่งที่ใจบุญคือกัน แต่ว่ากะซอยพี่ซอยน้องหั้นแหล้ว ให้พี่ให้น้องซอยกัน สาวน้ำเองกะเฮ็ดยูทูบก็พอแต่ได้ซื้อนมให้ลูก <laughs> เดือนนี้ก็ได้หว่าง 1,000 1,000 ปลายนะพี่น้อง
บาท 1,000 บาทได้พี่น้องเอ้ย
1,000 บาทนะพี่น้อง ก็พอได้
เก่งแล้วเจ้า เจ้านั้นน่ะ
แม่น เพราะว่าสาวน้ำเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดแบบว่าบ่ค่อยมียอดวิวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เฮ็ดดีกว่าอยู่ซื่อๆ หั้นนะ หมู่คู่เพิ่นก็ยังเฮ็ดเนาะ พอได้เล็กๆ น้อยๆ ก็ดีกว่าตื่มกันไปหั้นนะ กับตาโอลีก็ได้
เอ้า โอเค ก็โอเค เบิ่งข่อยปิดคลิปเอง สบายดีนะเจ้า
สบายดี
เอา โอเค พี่น้องเนาะ จังใดก็ทางคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อ ผู้ใหญ่ใจดี ที่รับชมทุกท่านเนาะพี่น้อง แล้วก็พี่เจียง แล้วก็พี่รัฐเนาะ ที่เพิ่นได้ฝากเงินมา มื้อวานนี้เพิ่นก็ฝากได้พี่น้อง มื้อวานนี้เพิ่นฝากอันไปซื้อเครื่องอะเด้เนาะ แล้วก็บ่าวลีได้คุยกับเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยว่ายินดี ยินดีที่มาเป็นทุนตั้งต้นให้บ่าวลีเป็นสะพานบุญให้เด้อ เพิ่นว่า จังใดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ เดี๋ยวบ่าวลีสิขอตัวก่อนพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิเดินทางไปพุ้นละ เดี๋ยวสิซื้อยากินอีกก่อนนี่นะ หน้ามอมแมมเบิดละ เฮาบ่ได้นอนมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งล่ะ เลยเฮ็ดให้ร่างกายเฮาอ่อนแอ แถมเฮาไปตากฝนพร้อมพี่น้องเนาะ เลยเฮ็ดให้เฮาไข้ โอเคพี่น้อง สุขสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดให้ดีที่สุดเด้อพี่น้องเนาะ สบายดี บ๊ายบาย.